สวัสดีครับ YouTube Channel บางกอก เอฟ ซี ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน ฟุตบอลไทยลีกสามครับ หรือว่าปุ๋ยรุ่งอรุณลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับ เจ้าบ้านวันนี้ครับ สมุทรสาครซิตี้ มาในชุดเสื้อสีเหลืองล้วนนะครับ เปิดบ้าน สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสมุทรสาครครับ พบกับทางบางกอก เอฟ ซี กลายเป็น ดาวยิงความหวังใหม่ครับ แล้วก็เกมเริ่มครับ เก้าสิบ นาทีหลังจากนี้ผลจะออกยังยังไง อาทิตย์วิ่งเข้ามาสว่างสายลูกนี้ทะลุกำแพงมาแต่ยังติดบอลได้ลูกนี้อ้าวโห บอลเข้าประตูไปครับ แต่ว่ายังมีธงจากไลน์แมนครับช่วยเซฟบางกอกย้อนกลับมาอยู่ที่สมุทรสาครแล้วแทงลูกนี้ หลุดไปดวลกับผู้รักษาประตูแต่หนีผู้รักษาประตูได้พาบอลเข้าในแล้วจ่ายเข้ากลางลูกนี้ยังมีตัวเสาสองยิงลูกนี้หลุดข้ามคานไปโอ้โห มาเป็นละลอกครับห้านาทีแรกของสมุทรสาคร โยนเข้ามาตรงกลางลูกนี้โมงสกัดเกือบมิดเหลี่ยมโอ้โห เปิดเท้าซ้ายขึ้นมาแล้วได้โขกลูกนี้โอ้โห ภัทรพงศ์วิ่งเข้ามาวางเท้ายิงบอลพุ่งบอลตกแล้วเซฟได้ครับแล้วซ้ำจังหวะสอง ได้ไหมได้ครับ บางกอก เอฟ ซี ครับใช้เวลาแล้วโอกาสไม่เปลืองครับ นำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่เดี๋ยวต้องดูจังหวะสุดท้ายใครเป็นคนยิง ดูจังหวะฟรีคิกของภัทรพงศ์วางเท้ายิงพุ่งๆลูกนี้ บอลตกพื้นแล้วผู้รักษาประตูมันยากที่จะเซฟครับแล้วจังหวะนี้มีเซยะตามเข้ามาที่เสา ตามเข้ามาที่จังหวะสอง พยายามจะยิงยัดเข้าไปที่เสาสองบอลปลิ้นมาที่ สุดท้ายเป็น ศักดาคุ้มกัน ไม่ใช่ แม่สุดท้ายเป็นวิชยะพรประสาทครับ คลุกคลิกกันอยู่ตรงนั้นสองคนแล้วก็เป็นวิชยะที่จิ้มบอลเข้าไป ทีมเยือนครับจากที่จะโดนจะโดนอยู่ตอนนี้พลิกขึ้นนำได้สำเร็จครับศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เรียลไทม์ตอนนี้บางกอก เอฟ ซี จะ ขึ้นเป็นนำเป็นจ่าฝูงก่อนนะครับแล้วก็แทงลูกนี้ดิยุฟบีรัมได้บอลที่เสาสองโดนเสียบสกัดครับโอ้โหจังหวะนี้สกัดแม่นครับ บอลมาใหม่ภูทานภูทานเข้าซ้ายแล้วลองยิงลูกนี้ บอลมาอยู่ที่อเล็กซ์อเล็กซ์พาบอลเลี้ยงจี้แต่มีแนวรับ ซ้อนอยู่สองคนพาบอลถึงเส้นหลังแล้วเอ้าจังหวะนี้โอ้โห ทางคืนนี้แม่นอาทิตย์เข้าซ้ายวางซ้ายแล้วยิงจังหวะนี้ยังทุบออกมาได้ครับทางณัฐพงศ์ขณะนี้เหมือนจะขอลองยิงครับ วิ่งเข้ามายิงจังหวะนี้บอลตกพื้นแล้วต้องทุบออกไปก่อนจังหวะเกมหยุดบ่อยแล้วก็บอล ดูจังหวะนี้ก่อนได้โอ้โห ได้โขกลูกนี้ครับดิวบิรัมบอลหลุดออกไป เสยะพักบอลได้ พักบอลได้แต่พาขึ้นหน้าไม่ได้แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีด จบการแข่งขันในครึ่งแรกครับทีมเยือนบางกอก เอฟ ซี ครับ บุกมานำสมุทรสาครซิตี้อยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง บอลมาอยู่ที่ลีมา วิชยะก้มหน้าแล้วใส่ซ้ายลูกนี้แหม่บอลหลุดออกนอกกรอบไป บอลมาริมเส้นโยนเข้ามาตรงกลางแล้วได้ยิงจังหวะนี้โอ้โหบอลไม่เข้ากรอบทุ่มไปให้อเล็กซ์ ดิวพาเข้ากลางมาเอง บอลเข้ากลางมีโอกาสสับไก่ยิงลูกนี้วางเท้าบอลหลุดออกหลังไป วางเข้ามาลูกนี้เอ้าแล้วชกคลุกคลีอยู่หน้าประตูแล้วผู้ตัดสิน เป่าว่ามีจังหวะฟาวล์ก่อนครับ ชยะบอลมาอยู่ที่ลีมาลีมามีโอกาสได้เงยหน้าก้มยิงครั้งแรกในเกมครับแล้วลูกนี้ปาดเข้าไปอ้าวแล้วได้ สองศูนย์ เลยครับ บทจะได้ก็ได้อย่างนี้ครับภูทานกิ่งพาน จังหวะการก้มหน้ายิงครั้งแรกของลีมาครับแล้วก็จังหวะต่อเนื่องครับ บอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับสุดท้ายเป็นภูทานกิ่งพาน สกิดบอลเข้าประตูไปครับเป็นสกอร์ทิ้งห่างของทีมเยือนบางกอก เอฟ ซี ดูจังหวะครับ ทั้งเกมแทบไม่มีจังหวะยิงครับแต่ว่าจังหวะนี้ลีมาได้ง้างเท้ายิง แล้วต้องทุบบอลออกมาจังหวะดาบสองมีคนตามมาเติมครับเป็นรัชภูมิล้นเหลือ ตวัดเร็วเข้าไปกลางประตูบอลไม่มีน้ำหนักนะครับ อ้าว สุดท้ายเป็นการสกัดเข้าประตูครับผม เป็นการสกัดเข้าประตู ของเบอร์สิบหกเป็นพลทวัฒน์จันทศรีครับ จ่ายออกซ้ายมาอเล็กซ์อเล็กซ์เลี้ยงตัดเข้าขวามีโอกาสจะยิงลูกนี้ก้มเน้นๆแล้วยิงชนเสาครับโอ้โห เยอะจริงๆครับอาทิตย์วันนี้ วางมาที่เสาแรกลูกนี้เอาควิดมาแล้วได้ประตูตีตื้นครับ สมุทรสาครได้ประตูที่ต้องการไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ ดูจังหวะ เตะมุมของอาทิตย์โยนมาที่เสาแรก แล้วเป็น ทาง พัฒพลครับภัทรพลคำสุขครับมงพยายามสกัดแต่ว่าบอลมันหลุดเลยมาถึงเสาสองแล้วก็น่าจะเป็นทาง วชิรวุฒิหลองยิงลูกนี้ยังเซฟไว้ได้ครับ โยนเข้ามาเสาแรกเหมือนเดิมมงสกัดทิ้งไปได้ อาทิตย์เงยหน้าโยนเข้ามาแล้วได้มงจังหวะนี้ชนคานโอ้โหเกือบได้ประตูตีเสมอ โยนไปที่เสาสองลูกนี้ได้มงโอ้โหบอลหลุดเสาไปนิดเดียวครับ จังหวะสุดท้ายอาทิตย์ เปิดลึกไปเสาสองได้มงชงเข้ามาแล้ว ไม่มีใครเล่นต่อแล้วสุดท้ายจบเกมครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาบางกอก เอฟซี ครับบุกมาชนะสมุทรสาครซิตี้ สองประตูต่อหนึ่งครับได้สามแต้มที่ต้องการ